หัวโขนชั้นครูประณีตศิลป์ เอกลักษณ์คุณค่าไทย
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดนิทรรศการหัวโขนชั้นครูในโอกาสที่องค์กรยูเนสโกได้ประกาศโขนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะทางกรมจึงจัดกิจกรรมให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาได้เห็นถึงความปราณีตของหัวโขนแต่ละหัวเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับหัวโขนซึ่งถือว่าเป็นงานประณีตศิลป์ที่มีแบบแผนจารีตและความปราณีตในทักษะฝีมือเชิงช่างเพื่อมุ่งหวังให้เยาวชนประชาชนและผู้สนใจนะคะได้รับความรู้เกิดความซาบซึ้งในความงามอันเป็นศาสตร์อีกด้านหนึ่งของศิลปะการแสดงโขนอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นในงานนี้จะมีให้ได้ชมกันทั้งหมด เก้าสิบสาม หัว อาทิหัวพระหัวยักษ์หัวลิงหัวพระฤาษีหัวพระพิราพเป็นต้นค่ะ
ภายในงานนะครับมีนายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ประธานเปิดนิทรรศการ กล่าวว่านับตั้งแต่องค์การยูเนสโกนะครับได้ประกาศให้โขนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สร้างความภาคภูมิใจให้แก่สังคมไทยเป็นอย่างมาก และนับว่าเป็นความสำเร็จที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับเพราะเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงโขน ดังนั้นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครับ จึงพร้อมใจกันจัดกิจกรรมเผยแพร่คุณค่าและความสำคัญของโขนให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน และเป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงทำนุบำรุงโขน ทรงฟื้นฟูสืบศาสตร์ศิลป์แผ่นดินหลายแขนงที่เกี่ยวเนื่องกับการแสดงโขนนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่การฟื้นฟูนาฏศิลป์ครับ แต่เป็นการพลิกฟื้นศาสตร์และงานฝีมือ ช่างหัตถศิลป์ ซึ่งเป็นหัตถศิลป์ไทยหลายสาขาครับ เพื่อเชิดชูศิลปะการแสดงชั้นสูงแขนงนี้ให้ถูกต้องครบถ้วนตามแบบแผน ก็นับได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่มีการสงวนรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ หัวโขนครับคือหนึ่งในงานช่างหัตถศิลป์ไทยที่มีความประณีตศิลป์ชั้นสูง มีเอกลักษณ์และคุณค่าของชาติไทยเป็นศิลปะไทยที่รวมเอาความสามารถของช่างฝีมือหลายแขนงไว้ด้วยกัน คุณค่าและประโยชน์ของหัวโขนนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องสวมศีรษะในการแสดงโขนเท่านั้น เรื่องของความงดงามของงานประณีตศิลป์หัวโขนครับ ยังคงมีเสน่ห์จนเป็นที่ต้องการของนักสะสมและก็นักท่องเที่ยวผู้หลงใหลในงานหัตถศิลป์ไทย และเป็นงานที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางไปทั่วโลกนะครับ โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ สะท้อนถึงศิลปะวัฒนธรรมของไทยอันควรค่าแก่การดำรงรักษาไว้ ให้อยู่คู่แผ่นดินไทยสืบต่อไปครับ
นิทรรศการหัวโขนชั้นครูนะคะ ก็เปิดให้ได้เข้าชมกันค่ะ ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ทุกวันยกเว้นวันพุธวันเดียว ที่ชั้น สี่ หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่พระนครนะคะ ก็ไปกันได้เลยกรุงเทพมหานครนี้นี่เองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลด้วยจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม และนี่ก็คือข่าวไทยๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ